สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี นกกรงหัวจุกคนเคยเซียนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ด ตรงกับวันศุกร์นะครับศุกร์ของคนไทยสวัสดีคนไทยสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขณะนี้เพื่อนๆก็กำลังคงจะตั้งวงลันลากันนะครับสำหรับส่วนตัวของนโกตอนนี้นะครับนโกมาที่ ตำบลกุตเพชรนะครับถามว่ามาทำอะไร ไม่ได้มาดูนกนะครับพอดีมานอนเขาดาววันเกิดวันเกิดพ่อครับวันเกิดพ่อของนโกเองครับปกติ พ่อของนโกจะเกิดวันที่หนึ่งพอดี เนื่องจากว่าเขาต้องจัดในเขตชุมชนตลาดนะครับก็เลยย้ายมาจัดในสวนสวนที่ น้องสาวเขาซื้อไว้ที่เขต ตำบลกุตเพชรอำเภอเทพสถิตนะครับ ก็เนื้อที่ก็กว้างพอสมควรนะครับกว้างพ่อเขาก็ปลูก มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยถ้ามองตอนนี้ที่เห็นนี่รถคือรถเพื่อนๆส่วนที่เห็นนี่คือรถผมนะครับนี่คันยาวเหมือนท่าทานี่เป็นเป็นอิซูซุนะครับอิซูซุหัวนอกครับ หัวนอกนี่ตอนนี้ได้ยินเสียงดนตรีนะครับคือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพ่อเขา มาร้องรำทำเพลงกันส่งท้ายเขาดาววันเกิดด้วยครับวันเกิดวันที่หนึ่งก็เลยเหมารวมไปครับจัด จัดให้ไปเลยครับเพราะว่าวันที่หนึ่งบางทีเพื่อนสมาชิกหลายท่านเขาก็อาจจะ มีภารกิจลูกหลานมากันนะครับ อืม นี่ตอนนี้ นี่รถเยอะครับในสวนสวนกล้วยมีบ่อน้ำมีปลาตอนนี้เต็นท์มีอยู่โอ้โหเกือบสิบห้าหลังนะครับเต็นท์ที่เพื่อนๆเขามา กลางเพื่อนพ่อเนาะมีรถเยอะ นี่ที่เห็นไฟไฟนู่นเป็นชุด คาราโอเกะอิเล็กโทนครับ ของป๋าหน่อยนะครับป๋าหน่อยฉายาเขาป๋าหน่อย ป๋าหน่อยเมียหนีนะครับฉายาเขาเป็นนักพากย์มวยเขตตำบลลำนารายเขตใกล้เคียงเขตนี้นะครับ ได้ที่นอนตรงไหนครับ
นู่นห้องน้ำที่ไหนเนี่ย
ห้องน้ำนู่นครับเปิดไฟอยู่ตรงนู้นลองดูก่อนนะ <laughs> นี่นี่ก็เป็น เต็นท์น้องสาวนะครับนอนกันโอ้โหเยอะแยะ อยู่ เดี๋ยวนะหัวกระเป๋ามาวางถุงดำนี่เป็น ชั่วคราวนะครับนอนเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะนอนเต็นท์กันคิดว่าเขานอนในร้านวัสดุกัน ก็เลย เขารวมตัวกันมานอนเต็นท์นะครับพร้อมใจกันนอนถามว่าที่นี่หนาวไหมหนาวครับหนาว พอหนาวก็หนาวจริงๆพอร้อนก็ร้อนจับใจครับที่นี่ แต่วันนี้รู้สึกจะหนาวครับเพราะว่า ลมเริ่มโชยแล้วและอีกอย่างหนึ่งถ้าเดี๋ยวซูมไปไกลๆนะครับเดี๋ยวนะโอ้โห มองไม่เห็น ที่เห็น สูงสูงนู่นคือ ที่เห็นดำๆประมาณปลายนิ้วเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยนี่คือทิวเขานะครับทิวเขาจะยาว ทิวเขาจะยาวกินเนื้อที่ยาวมากกับยาว ทิวเขานี้จะเป็นทิวเขา ที่ว่า ฝั่งนู้นของทิวเขามันจะเป็น ทุ่งดอกกระเจียว ทุ่งดอกกระเจียวที่เขามาเที่ยวกันนั่นนะครับฝั่งนู้นเป็นทุ่งดอกกระเจียว ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขตอีกเขตหนึ่ง และถามว่าเขานี้ชาวบ้านแถวนี้ได้ ผลประโยชน์อะไรกับภูเขาเส้นนี้ยาวมากครับยาวเกือบสามสิบสี่สิบกิโลยาวไปถ้าถัดไปอีกนิดหนึ่งก็จะมีกังหันลมเขตชัยภูมิยาวไปยันจุดกังหันลม ที่แถว ด่านขุนทดนะครับเป็น ภูเขาเทือกเดียวกัน ครับ แล้วถามว่าภูเขานี้เวลาหน้าฝนนี่ ชาวบ้านแถวนี้เขาจะมี รายได้จากภูเขานี่ก็คือหาหน่อไม้หน่อไม้ที่นี่ค่อนข้างจะ มีรสชาติที่หวานนะครับลำเล็ก นะครับ ก็โอ้โหเดินยากนิดนึงครับมันเป็นดินนะครับ เดี๋ยวค่อยๆซูมเข้าไปที่ เข้าไปใกล้ๆที่บริเวณงานเขานะครับ นี่ครับเริ่มเห็นแวบๆนี่ธรรมชาติมีบ่อน้ำข้างๆมีสระน้ำล้อง ไปแล้วก็ มีหมูย่างก่อไฟมีหมูเป็นตัว กำลังก่อไฟอยู่ ความจริงหมูเขาสุกมาแล้วครับแต่ว่าเอามาอังๆไฟดูนะครับเพื่อนๆนี่มองเห็นไฟกำลังก่อมีเพื่อนๆพ่อเขาเพื่อนๆ เอฟ ซี เขา เราก็เลยต้องเฮฮานะครับ นี่ที่เห็นนี่ก็คือโซดาสามลังสี่ลังเหล้าอยู่ในลังหมูเห็ดเป็ดไก่เยอะนะครับเพื่อนพ่อเขา มีคาราโอเกะร้องกันสนุกสนานมีบ่อปลามีตกปลานะครับ มีเบียร์มีต้มหมูต้มเนื้อมีเนื้อย่างมีนะครับเพราะชุดนี้เขาชุดกินเนื้อวัวด้วยนะครับ ครับ ก็ยังไงก็ขอสวัสสวัสดี เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี นกกรงหัวจุกนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะยังไม่ค่อยคุยเรื่องนกนะครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่วันนี้ขอแบ่งสูตรไปสี่ สี่ท่านนะครับก็เป็นชาวระยองเป็นพี่น้องชาวระยองก็ขอให้ปฏิบัติให้ให้ดีนะครับแล้วเราจะมีชัยนะครับขอทำให้ถูกต้องนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ที่กำลังจะแต่งนกเลี้ยงนก ทุกๆท่านครับสู้ๆไว้นะครับ เพราะยังไงเราก็เป็น มิตรภาพเดียวกันครับยังไงวันนี้ สวัสดีนะครับ